แม้จะให้คำมั่นเรื่องข้อตกลงหยุดยิง แต่เสียงระเบิดยังคงดังก้องชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อทุ่งสังหารที่เต็มไปด้วยทุ่นระเบิดของกัมพูชา ส่งผลให้ทหารไทยที่ลาดตระเวนมีความเสี่ยงต่อการเหยียบทุ่นระเบิด แม้ยังไร้เหตุปะทะ แต่นั่นก็เพียงพอเพื่อสร้างความกังวลและหวาดวิตกให้กับประชาชนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา จากเหตุการณ์ที่ผ่านมา ชี้ชัดว่าอาวุธสงครามจากฝั่งกัมพูชาไม่เลือกเป้าหมาย และไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า เมื่อต้องอาศัยอยู่ในจุดเสี่ยงกระสุนตก ชาวบ้านแนวชายแดนต้องเตรียมพร้อมและตื่นตัวตลอดเวลา โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ลูกหลานต้องช่วยเก็บสัมภาระที่สำคัญ เตรียมความพร้อมขึ้นไว้บนรถยนต์ เพื่อเตรียมออกเดินทางได้ทันที หากมีเหตุปะทะ ขณะที่บางคนหันหน้าพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน จุดธูปเทียนบอกกล่าวให้คุ้มครองหมู่บ้านและชาวบ้าน รวมถึงให้ช่วยปกปักรักษาทหารแนวหน้าของไทย ให้ปลอดภัยทุกคน
เพื่อเกิดเหตุการณ์
ถ้ายังไงก็จะได้วิ่งขึ้นรถไปเลยค่ะ
ครับเรากลัวยังไงกลัวกลางคืนอะไรอย่างนี้เหรอ
กลัวกลางคืนเลยแต่ตอนกลางวันพอมองเห็นนะ
ครับ
ถ้ากลางคืนเนี่ยลำบากนะเวลาวิ่งนะ <laughs> กลางคืน
แบบนี้ทุกหลังเลยนะ
จะเตรียมไว้ทุกคนเลยค่ะ ตั้งแต่ออกมาจากสุรินทร์ก็ใส่เตรียมไว้ตลอดไม่ได้เอาออกจากกระเป๋า
ครับมากี่วันนะฮะ
ได้2 วันค่ะ3 วันนี้แหละ
ตอนนี้ก็ เหมือนจะหลังจากที่ทหารเหยียบระเบิด
จ้ะนี่แหละตกใจอันนี้แหละ
ก็ ครับเราก็กลัวเนาะ
จ้ะเราก็กลัวระแวงตั้งแต่ถูกที่ว่าไอ้อุบลน่ะวันนั้นน่ะ
ครับ
ก็มีแต่คนระแวงทุกคนค่ะ
เราไปเนี่ยเราพักบ้านญาติหรือว่าเรา
ไม่ไปศูนย์
ไปศูนย์เลยใช่ไหมที่ผ่านมาก็อยู่ที่ศูนย์
จ้ะ จ้ะไปนอนก็คิดแต่เรื่องบ้านเลยถ้าตกใส่บ้านนี่หมดเลย
ครับ
หมดเนื้อหมดตัวเลยคิดนอนคิดจนเครียด
ครับ
สถานการณ์ในพื้นที่ยังส่งผลให้โรงเรียนในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์มีการแจ้งเลื่อนการเปิดเรียนออกไปอย่างไม่มีกำหนดอีกครั้ง และให้มีการเรียนออนไลน์แทน ส่วนในพื้นที่อำเภออื่นๆ อยู่ที่ดุลพินิจของผอ.โรงเรียนแต่ละแห่ง ส่วนกองทัพภาคที่ 2 ยืนยัน สถานการณ์ยังอยู่ในภาวะปกติ มีการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ ยังไม่มีการปะทะหรือสู้รบแต่อย่างใด